ขอโทษนะคะ คุณมีอะไรอยากจะฝากบอกเอ็มบัปเป้บ้างไหมคะ เออ เออ เออมีครับ ว่าไงน้องเป้ ได้ข่าวว่าดาวซัลโวบอลโลกเลยเหรอเนี่ย <laughs> นี่ก็อุตส่าห์ยิงแฮตทริกได้ในเกมรอบชิงในรอบ 56 ปี ต่อจากเจฟเฮิร์ส แต่โทษทีนะน้อง พี่เคยดูว่าเขายิงแฮตทริกกันได้ แต่เขาได้แชมป์โลกนี่สิ แต่น้องนี่แถวบ้านเรียกยิงฟรีคว้ารองแชมป์นะเนี่ย โห น้องเป้ของพี่ อายุเพิ่ง 23 ยังเจ็บได้อีกเยอะ กว่าพี่จะมาคว้าแชมป์โลกได้เนี่ยต้องรอถึงอายุ 35 ปีเลย
Vous en retenez. Merci.
โทษทีนะพี่ บ้านไม่มีทีวีหรือยังไง ครั้งที่แล้ว 2018 ผมได้แชมป์โลกตั้งแต่อายุ 19 ไม่อยากจะซุยหรอก ไหนว่าได้แชมป์โลก แล้วจะเลิกเล่นทีมชาติ ยังเห็นพูดว่าจะเตะต่ออยู่เลย โลเลไปไหมนะ หวังว่าบอลโลกครั้งหน้าผมจะไม่เห็นหน้าพี่แล้วนะ ให้ผมได้เฉิดฉายบ้าง ต่อไปมันต้องเป็นยุคของประธานเป้เท่านั้นแหละ ได้ข่าวว่าทีมพี่เมธทำสถิติใหม่บอลโลกเลยนี่ ได้ลูกจุดโทษต่อหนึ่งทีมมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ถึง 7 ครั้งเลยเชียว แม่ก็เห็นเขาพูดกันว่าอาร์เจนตินาเพนัลตี้
<laughs> ได้ฟาวล์ในกรอบเขตโทษจะวิ่งไปเตะมุมเหรอน้องพี่ หรือจะให้พี่เตะปากน้องดีแทนจุดโทษดีไหมล่ะแหม เอ็งก็ใช่ย่อยนะเมื่อคืนน่ะ2 เม็ดเต็มเต็มเน้นๆไม่ต่างกันหรอก ว่าแต่น้องผิวสีทีมชาติน้องเนี่ยของดีทั้งนั้นเลยนี่ ไปซ้อมยิงจุดโทษกับสเปนมาเหรอ แต่อย่าบอกนะว่ายิงเป็นพันลูกแบบสเปนอ่ะ แต่ละคนนี่คุณภาพนี่ พี่ยิ้มเลย ยิงกลางประตูก็เข้า ดูไอดิเบล่าสิ เด็กปั้นพี่เป็นตัวอย่าง ไม่ต้องมุมให้เหนื่อยเหมือนแก๊งน้องๆเลย ซัดตรงๆ นิ่งๆ แล้วได้ข่าวว่าน้องเป้ของพี่หำตุงขนาดแข่งรอบ final เหรอ นี่กีฬาช่วยระงับอารมณ์ความตื่นเต้นได้บ้างไหมน้องเป้ของพี่
ของลูกพี่เมธก็ใช่ย่อย สาวๆกดแชร์เต็มหน้าฟีดไปหมด ได้ข่าวขึ้นลำมาเป็นบ้อง สาวเขาก็เซฟลงโทรศัพท์กันตึมมาสิ ยังไงก็เหอะ หากพวกคุณอยากติดตามข่าวสารวงการฟุตบอล ให้เข้าไปที่เว็บ poolball99.com เชื่อดิ มีดีมากกว่ารูปหำของพี่เมธแน่นอน